สวัสดีค่ะอยู่กับน้อยแทร็กเตอร์นะคะ วันนี้พี่น้อยนะคะ มาขับเจ้าคูโบต้า M9808 นะคะ1วันนะคะทุกคน นี่พามาดูไถหางสามนะคะทุกคน ดินนี่ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะคะทุกคน ฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไถกลับมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ไถในร่องตอยางนะคะ ก็จะมีตอยางนะคะทุกคน นี่ไถติดตอยางก็เลยไถเร็วไม่ได้นะคะ อันนี้คือไปซื้อใบผานมาใหม่แล้วนะคะ ไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ พอดีคนขับเดิมไม่ว่างนะคะ ก็เลยจ้างพี่น้อยแกมาชั่วคราวนะคะทุกคน โอ้ ติดต่อค่ะ โอ้ฝุ่น นี่นะคะ ไปใบเดิมมันนะคะ ก็จะเป็นคมนอกนะคะทุกคน ใบเดิมมันจะเป็นคมนอก วันนี้ไปซื้อใบใหม่นะคะ คมใน หรือเปล่าจำไม่ได้ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เดินตามรถไถเนาะโอ้ <laughs> โหตัดตอยางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามโชเฟอร์นะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ ขับแต่เจ้า Ford 7740 แล้วได้มาขับคูโบต้า M9808 นะคะ โอ้ใบพานใหม่นี่ก็เข้าสุดยอดเลยนะคะทุกคน ตัดรากยางไปเลย ดินบางจุดก็แข็งนะคะทุกคน อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ได้เวลาพักกินข้าวเนาะ เอาข้าวมาส่งก็เลยถ่ายแวบหนึ่ง ก็คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะคะ เป็นไง คือวะ
มัน
<laughs> คุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ว่าอากาศมันร้อนๆยังไงไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็จะจอดพักกินข้าวนะคะทุกคน
เอ๊ะผมอยากเข้าแห้ง ดูที่หาย หาเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงใส่ใบพานไหม
ลงโอ้
ใส่ใบพานไหมแล้วเป็นยังไง
สุดยอดสมคำล่ำลือ แข็งเป็นหัวพี่หลอกกับเขา
FC บอกมาว่าใบพานแบบนี้ ไม่มีผิดหวังจริงๆ
แต่ ก็เสียคือตัดหากยางพวกเขา
เอาก็ได้มาใหม่เนาะบ่ทันคมเนาะ
ไม่ใช่มันบานไงมันไม่โค้งนี้
เหรอ
มันไม่ปาด หากยางจะซ้ำแขนเนี่ยเอาเยอะ อยู่เลย
<laughs>
แต่ว่าเป็นไมโครเนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ